โอ้ กิน กินให้ดูหน่อยแซ่บไหม ไหนรีวิวด้วยจะ เผื่อเป็น ยูทูบเบอร์รีวิวของกิน <laughs> อยากกินมากเห็นบ่นอยากกินตั้งสองสามวันแล้ว วันนี้พามาจัดแล้ว
ไม่ได้กินนานแล้วเนี่ยราดหน้าเนี่ย
เออ เออ อ่ะรออยากกินขึ้น
น่าจะ ยี่สิบกว่าปีแล้ว
เวอร์เวอร์เวอร์ ก็พูดเกินไป เห็นบ่นว่าอยากกินนะคะ ก็เลยพา ช่างมากินอันนี้ ร้อนนะพ่อ
นี่เห็ดนางฟ้าป่ะ
ไม่ใช่ อยากกินมาก ยังไงคำแรก จวดจาดฟาดบึ้มไหม
พอได้อยู่
เอาได้อยู่ใช่ไหม สมที่อยากว่า อยากกินไม่รู้เป็นมาแนวไหนไม่รู้เนี่ย กลางวันอยากกินซอยจุ ตอนกลางคืนอยากกินราดหน้า
ยุคนี้
ใส่เยอะไปเปล่าเค็มอะ
วันๆไม่รู้จะกินอะไร
อย่าไปปรุงเข้มนะ เอากิน
เศรษฐกิจเศรษฐกิจก็ดีดี
อืม
อืม
เวลากินก็อย่าบ่น เวลากินอย่าถามหาเศรษฐกิจดิ เป็นไง สมอยากสมอยากไหม หรือว่ายังไม่เคยโดน
พอได้อยู่
อืม